สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศค้างตั้งแต่ตอนเที่ยงมานะครับ ก็สวัสดีนะในรอบ midnight คิดถึงทุกคนครับ คิดถึงครับนะ อยากจะมาพบปะ อยากจะมาพูดคุยกับสิ่งดีๆ กับเรื่องราวดีๆ ที่อยากจะแบ่งปันกันนะครับ ใครที่ได้ฟังในตอนเที่ยงแล้วนะครับ เรื่องยังไม่จบครับ <laughs> ยังไม่จบนะด้วยสถานการณ์ที่เรื่องคนกับเรื่องสถานการณ์ถามว่าเราควบคุมได้ไหม เราควบคุมไม่ได้ แต่วันนี้เราเป็นลูกจ้างนะเราเป็นลูกจ้างจำเป็นต้องหยุดกับสถานการณ์ตรงนั้นไว้ แล้วก็ผมก็ตั้งใจคิดไว้ว่าเดี๋ยวรอบค่ำนะจะมาพบปะและมาแบ่งปันกันมาพูดคุยกันนะครับ ขอบคุณมากสำหรับทุกคนนะครับ ก็เป็นรอบพิเศษนะครับ เดี๋ยวฝากช่วยแชร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ก่อนนะครับ ขออนุญาตแชร์ในกลุ่มต่างๆก่อนนะครับ
ไม่มีมาเลย
นะครับ ฝากแชร์ก่อนนะครับใครเข้ามาแล้วขอบคุณมาก ขอบคุณมากช่วยแชร์ก่อนนะครับ ผมไลฟ์จากเพจนะครับ เป็น Facebook ไลฟ์จากเพจนะครับ ฝากช่วยแชร์ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ก็ขอต่อในช่วงตอนกลางวันที่ผมได้พูดคุยกับทุกคนได้ว่าคุณสามารถควบคุมทิศทางชีวิตของคุณได้ คุณสามารถควบคุมทิศทางชีวิตของคุณได้ แต่วันนี้เกิดอะไรขึ้น ผมเอง ผมบอกแล้วว่าระหว่างคนกับสถานการณ์เราไม่สามารถควบคุมเขาได้ แต่เราควบคุมจิตใจเราได้นะ เราควบคุมจิตใจเราได้ ให้จิตใจเรามีความสุข ให้จิตใจเราสงบนะครับโอเค ขอบคุณมากที่เข้ามาแล้วช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณด้วยหัวใจครับ ขอบคุณด้วยหัวใจนะครับ ก็ใช้เวลาสั้นๆ สิบ นาทีเพื่อจะแบ่งปันเรื่องราวที่จะให้กระจ่างและให้เข้าใจได้ชัดเจนยิ่งขึ้นว่าเราสามารถควบคุมทิศทางชีวิตของเราได้อย่างไรนะครับ ผมถามว่าวันนี้หลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ ที่ชีวิตคุณมันถูกควบคุมด้วยสถานการณ์และบุคคลอื่นนะ ขอทวนอีกครั้ง หลายครั้งแล้วใช่ไหมครับ ที่ชีวิตคุณถูกควบคุมด้วยสถานการณ์และบุคคลอื่น ลองทบทวน ลองไตร่ตรองดูที่ว่าใช่หรือไม่ใช่ กี่ครั้งแล้วครับที่เราถูกควบคุมด้วยสถานการณ์ และบุคคลอื่นซึ่งเราไม่สามารถ เราไม่สามารถไป control ไปบังคับให้เหตุการณ์เหล่านั้นให้คนคนนั้น ตกอยู่ในภาวะที่อยู่ในอำนาจของเรา ใช่ไหมครับ นะขอบคุณมากขอบคุณมากที่ เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาทักทายกันนะครับก็ใครเข้ามาแล้วตอนนี้นะครับสี่คนนะครับห้าคนโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากฝากกดแชร์ด้วยครับฝากแชร์ด้วยเพราะผมถือว่ายิ่งให้เท่ากับยิ่งได้ ยิ่งให้เท่ากับยิ่งได้ผมเอง นำเหตุการณ์นี้หลังจากที่ไปเรียนจากคุณครูมาผมเรียนจากคุณครูเอวาจากคุณครูรุ้งจากคุณครูสิตาหลายหลายท่านผมเอามาประยุกต์ใช้กับตัวผมเองผมรู้และผมนำมาใช้ใช้แล้วรู้ว่ามันเกิดผลดีวันนี้ผมจึงมานำมาบอกต่อมาแบ่งปันกัน นะครับ ฉะนั้น เพื่อนๆครับ หลายครั้งแล้วใช่ไหมครับวันนี้ที่เราถูกควบคุมด้วยสถานการณ์และบุคคลอื่น ผมบอกว่าจริงๆแล้ว ทั้งสองอย่างนั้น ทั้งสองอย่างนั้นคือทั้งสถานการณ์และบุคคลอื่น เขาไม่มีผลกระทบใดๆต่อตัวเราทั้งสิ้น นะโอเคเข้าใจ เข้าใจ ทั้งสองอย่างนั้นคือทั้งสถานการณ์และบุคคลอื่นไม่มีผลใดๆต่อตัวเราทั้งสิ้น เพราะอะไรเข้าใจไหมเพราะอะไรครับเพราะการกระทำ อำนาจการตัดสินใจอำนาจในการเลือกอำนาจในการกระทำมันอยู่ที่ตัวเรานี่มันอยู่ที่หัวใจ มันอยู่ที่มันสมองนะมันอยู่ที่มันสมองและหัวใจของเรา นะครับมันอยู่ที่มันสมองและหัวใจของเรา เข้าใจดีนะครับ ฉะนั้น เราจงแยกแยะ สถานการณ์ และเวลาเหล่านั้นให้ถูก ให้ตรง ตามที่เราอยู่ในเหตุการณ์นั้นๆ ผมถามว่าท่านเคยผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มาบ้างไหม ใช่วันนี้เราถูกควบคุมด้วยสถานการณ์ ถ้าวันนี้เราไปเป็นลูกจ้างอยู่ในโรงงาน เขาควบคุมสถานการณ์ และควบคุมด้วยผู้บริหารก็คือคนควบคุมเราได้หมด ให้เราทำงานตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้าตลอดทั้งคืนเราไม่ใช่ ตัว เอ ไอ เราไม่ใช่หุ่นยนต์ เขาใช้เราเยี่ยงกว่า มนุษย์ แล้วเราทนอยู่ได้อย่างไร เราทนเพื่ออะไร ผมถามที่ว่าวันนี้คุณทนได้เพราะอะไร บางครั้ง คุณบอกว่าคุณได้งานที่ใช่ แต่ผลตอบแทนคุณไม่ชอบ ได้งานที่ใช่แต่ผลตอบแทนไม่ใช่ หรือบางคนบอกว่าหนูได้งานที่ไม่ใช่แต่ผลตอบแทนมันใช่จะเอาอย่างไหน ลองคิดดูสิครับ ข้อที่หนึ่งได้งานที่ใช่แต่ผลตอบแทนไม่ใช่ ตัวที่สองได้งานที่ไม่ใช่แต่ผลตอบแทนคือใช่ นี่คือทางเลือกของเรา มันอยู่ที่ไหนครับ มันอยู่ในอำนาจการตัดสินใจ มันอยู่ในอำนาจในการเลือกของหัวใจของเรา ของมันสมองของเรา ของความคิดของเรา ใช่ครับ ขอบคุณมาก งานบางงาน เราไม่ชอบที่จะกระทำงานเหล่านั้น เราไม่ชอบที่จะทำงานแบบนั้น เราไม่อยากทำงานแบบนั้น เราไม่อยากเจอสถานการณ์แบบนั้นเราไม่ชอบบรรยากาศทำงานแบบนั้น แต่เราพอใจในผลลัพธ์ที่ได้ เราพอใจในผลลัพธ์ที่ได้ ถ้าตอนนี้คุณอยู่กับงานที่ไม่ชอบ และผลที่ตอบแทนที่ไม่ใช่ คุณจะทำอย่างไร อ่ะ ช่วยตอบมาหน่อย ให้ผมได้ชื่นใจหน่อย ตอบในใจก็ได้ ผมรู้คุณตอบในใจก็ได้ นะ ไม่ต้องพิมพ์ให้ผมก็ได้ คุณตอบในใจก็ได้ถ้าตอนนี้คุณอยู่กับงานที่ไม่ชอบ และผลตอบแทนที่ไม่ใช่ คุณจะทำอย่างไร โอเค โอเค คุณคิดไปแล้วต่อไป ลองนึกดูที่ว่างานที่เราทำอยู่วันนี้ ใช่หรือไม่ เราชอบไหม และผลตอบแทน ใช่หรือไม่ หรือเราทำงาน เจอกับคนที่เราไม่ชอบเจอกับคนที่เราไม่ชอบ และองค์กรที่ไม่ใช่ล่ะ ไปกันใหญ่ไหม มันโตขึ้น มันเป็นพลังลบที่บีบเรามากขึ้น คนก็ไม่ใช่ องค์กรบริษัทดังนั้นก็ไม่ใช่ ขอบคุณมากที่เข้ามาเยี่ยมชมกันครับ และถ้าวันนี้ คุณจะทนกับการทำงานแบบนี้อีกหรือครับคุณยังต้องทนกับการทำงานแบบนี้อีกหรือครับ แล้วชีวิตคุณจะเอาอะไรกันแน่ แล้วชีวิตคุณจะได้อะไรจากการทำงานตรงนั้น แล้วชีวิตคุณจะได้อะไรตอบแทนจากการทำงานตรงนั้น ทบทวนดูสิครับ หนึ่งปีที่การทำงานตรงนั้นมาคุณเหลืออะไรบ้าง คุณทำงานมาได้สองปี สามปี ห้าปี บางคนถึงสิบปี คุณเหลืออะไรจากการทำงานตรงนั้นบ้าง ร่างกายคุณไหวไหม รายได้เหลือเก็บเท่าไหร่ คุณมีสินทรัพย์เพียงพอแล้วหรือยัง คุณมีรายได้ที่นำไปตอบแทนผู้มีพระคุณดีแล้วหรือยัง คุณมีรายได้ที่นำมาดูแลสุขภาพตัวเองดีเพียงพอแล้วหรือยัง เคยนำมาคิดนำมาประเมินตัวเองบ้างหรือไม่ว่างานที่เราทำมาตลอดตลอดระยะเวลาหนึ่งปีสองปีสามปีหรือสิบปีอะไรก็แล้วแต่เขาได้สนองตอบโจทย์ความฝันของเราแล้วหรือยัง ถ้ายัง ทนอยู่ทำไม ผมถามว่าคุณทนอยู่ทำไม คุณทนอยู่ทำไม ชีวิตคุณไปจมปลักกับเรื่องอย่างนั้นเลยครับชีวิตคุณไปจมปลักกับเรื่องแบบนั้นเลยครับ เวลาเหลือน้อยแล้วนะครับ เวลาเหลือสำหรับคุณไม่มากแล้วนะครับ ให้คุณรู้ไว้เลยว่านี่คือผลลัพธ์ที่คุณเลือก เพราะไม่มีใครที่มาควบคุมคนไม่มีใครมาบังคับคุณคุณเลือกเดินเข้าไปทำงานในโรงงานตรงนั้นเอง คุณเลือกที่จะไปทำงานที่บริษัทตรงนั้นเอง คุณเลือกที่ตัดสินใจที่จะ ลำบากกับงานแบบนั้นเอง และคุณจะไปโทษใคร ผมบอกในตอนแรกแล้วว่าผมได้พาดหัวไว้แล้วว่าไม่ว่าคนหรือสถานการณ์ไม่สามารถควบคุมชีวิตของคุณได้ เพราะอำนาจในการเลือก <laughs> อำนาจในการตัดสินใจมันอยู่ในมือของคุณมันอยู่ในหัวของคุณมันอยู่ในมันสมองของคุณ เข้าใจนะครับ อ้าวคุณสวิทย์ และถ้าเป็นแบบนี้ให้หนูตัดสินใจอย่างไร ถ้าหนูจะหยุดงานตรงนั้นลูกหนูล่ะเขามีที่เรียนไหม ถ้าหนูหยุดการทำงานตรงนั้น พ่อของหนูจะต้องเอาเงินไหนไปรักษาค่าพยาบาลรักษาพยาบาลล่ะ หนูยังมีภาระในการผ่อนบ้านผ่อนรถอยู่อีก หนูต้องเอาชีวิตของหนูเข้ามาแลก ผมบอกกับทุกคนว่าผมผ่านชีวิตเรื่องราวเหล่านี้มามากพอสมควร ผ่านการเป็นวิทยากรกระบวนการผ่านการวิทยากรสร้างแรงบันดาลใจสร้างจิตสำนึกให้กับชุมชนหมู่บ้านหรือสถานประกอบการต่างๆในพื้นที่มาหลายจังหวัด จึงรู้เห็นและเข้าใจ วันนี้ หลายคนร้อยละแปดสิบถึงเก้าสิบหลังจากใช้ชีวิตแลกกับงาน ใช้ชีวิตแลกกับงานเพื่อหวังจะได้เศษเงินมาตอบแทนตัวเองเพียงเล็กน้อย สุดท้ายพอบั้นปลายห้าสิบอัพอัพคุณก็ต้องไปอยู่กับที่โรงพยาบาลคือคุณใช้เงินทั้งหมดที่คุณมีอยู่พร้อมทั้งไปกู้หนี้ยืมสินมาส่วนหนึ่งเพื่อไปรักษาชีวิตของคุณให้อยู่รอด แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าความสุขหรือครับ แล้วอย่างนี้เขาเรียกว่าชีวิตที่โชคดีหรือครับ โชคดีที่เกิดมาเป็นคนหรือครับ มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันคือสัตว์ ที่ถูกคนอื่นทรมานเขาอยู่ทั้งชีวิต เราคือมนุษย์ เรามีจิตใจ นะครับเราคือมนุษย์เรามีจิตใจ นะครับ โอเคเสียงชัดไหมครับผมลืมต่อสายไมค์อยู่นะครับ พูดมาจนใกล้จบแล้วนะครับผมลืมต่อสายไมค์นะครับ โอเคนะครับไม่เป็นไรชัดนะครับ นะครับถ้าชัดช่วยพิมพ์หนึ่งมาด้วยครับชัดไหมครับ นะฟังได้โอเคผมเสียงชัดเจน นะโอเคไม่เป็นไรถือว่าชัด ให้คุณรู้ไว้เลยว่านี่คือผลลัพธ์ที่คุณตัดสินใจต่อสถานการณ์อย่างนั้น ที่เราเป็นอยู่วันนี้ ที่เราลำบาก ที่เราทนทุกข์ทรมานกับการเจ็บป่วย ที่เราเดินไม่ไหว ที่เราเป็นโรคอ้วน ที่เราเป็นโรคหอบหืด หรือเราต้องไปหาหมอบ่อยๆสุขภาพจิตเราแย่ เรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นจากสถานการณ์ที่เราเลือกเอง อย่าไปโทษคนอื่น อย่าไปโทษคนอื่นจำไว้นะครับอย่าไปโทษคนอื่นให้โทษตัวเราเองเพราะตัวเราเองเป็นคนเลือกและตัดสินใจที่ไปเดินไปอยู่ในงานตรงนั้น หยุดการกระทำทั้งหมด ด้วยการหยุดที่ความคิด แล้วเริ่มนับหนึ่งใหม่ตั้งแต่เดี๋ยวนี้ได้ไหมครับ โดยพูดกับตัวเอง ให้กำลังใจกับตัวเองบอกกับตัวเองว่า ชีวิตของฉัน ฉันทนไม่ไหวแล้วโว้ย บอกกับตัวเองดังๆเอามือมาตบที่หัวใจและบอกว่าฉันทนไม่ไหวแล้วโว้ย ชีวิตฉันต่อไปนี้จะต้องดีกว่านี้แน่นอน ชีวิตฉันจะต้องดีกว่านี้แน่นอน ฉันจะเป็นผู้กำหนดอนาคตชีวิตของฉันเอง ฉันจะเป็นผู้กำหนดชีวิตของฉันเองฉันจะไม่ให้ใครมากำหนดชีวิตของฉันแล้ว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ให้คุณตัดสินใจเสียเดี๋ยวนี้ แล้วเลือกทางเดินใหม่ว่าตัวของฉันนี่แหละ มีพลังเพียงพอ วันนี้ดึงพลังมาจากไหน ให้บอกว่าให้ดึงพลังมาจากหัวจิตหัวใจของเรา จิตของเราพร้อมที่จะรับรู้ จิตของเราพร้อมที่จะเดินไปกับเรา จิตของเราพร้อมที่จะพาตัวเราไปพ้นจากความทุกข์ จิตของเราพร้อมที่พาเราไปเจอกับความสุข จิตของเราพร้อมที่พาเราไปเจอกับสถานการณ์แห่งความโชคดีตลอดทั้งชีวิต ขอเพียงท่านท่านบอกว่าเราสู้แล้ว เราพร้อมแล้ว ได้ไหมครับ ได้ไหมครับ บอกผมหน่อยครับได้ไหมครับ ไม่ได้ เพราะคุณเป็นคนขี้แพ้ไง คุณเป็นคนขี้แพ้ คุณเป็นคนขี้แพ้ จำเอาไว้ เพราะคุณเป็นคนขี้แพ้ คุณให้กำลังใจคนอื่นทุกวัน คุณให้กำลังใจเพื่อนร่วมงานทุกวัน คุณให้กำลังใจเพื่อนในเฟซทุกครั้งทุกเวลาบ่อยๆที่สุด คุณให้กำลังใจคนโน้นคนนี้ทางเฟซไลน์เฟซบุ๊กเฟซไลน์ทุกอย่างทางอินสตาแกรมทางช่องสื่อต่างๆเจอคนรอบหน้าคุณให้กำลังใจคนอื่นทุกอย่างทุกครั้งทุกเวลาแต่คุณลืมให้กำลังใจตัวเอง นี่หรือที่บอกว่าคุณเป็นคนชนะ ไม่ใช่ครับ วันนี้ไม่ใช่เลยครับจำเอาไว้ในจิตใจในหัวสมองว่าคุณนั้นเป็นคนขี้แพ้ คุณนะไอ้คนขี้แพ้ ไปยืนหน้ากระจกแล้วถามตัวที่ฉันนี่แหละเป็นคนขี้แพ้ อายเขาไหม อายเขาไหมครับ เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึกใหม่ๆ หลายคนบอกว่าอาจารย์ หลายคนบอกว่าคุณสุวิทย์ เปลี่ยนความคิดชีวิตใหม่คืออย่างไร ผมไม่เข้าใจหนูไม่เข้าใจคำว่าเปลี่ยนความคิดคือเปลี่ยนความรู้สึกลบๆเปลี่ยนความรู้สึกที่เป็นคนขี้แพ้มาเปลี่ยนความรู้สึกมาจูนความรู้สึกว่าฉันนี่แหละเป็นผู้ชนะ ฉันนี่แหละเป็นคนที่ทำอะไรก็สำเร็จฉันนี่แหละเป็นคนที่โคตรโชคดีฉันนี่แหละเป็นคนที่โคตรโชคดีฉันอยู่ที่ไหนก็มีคนรักฉันอยู่ที่ไหนก็ทำงานสำเร็จฉันนี่เป็นคนที่สำเร็จเป็นคนที่สำเร็จเป็นคนที่สำเร็จ ได้ไหมครับ ให้กำลังใจตัวเอง พูดให้กำลังใจตัวเอง คุณเคยให้กำลังใจกับคนอื่นตลอดเวลา แต่คุณลืมคนที่เขารักคุณมากที่สุด แล้วเขาอยู่กับคุณยาวนานที่สุด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย ถ้าคุณทำไม่ได้ คุณอย่าไปบอกคนอื่นนะว่าคุณเป็นคนสำเร็จ คุณอย่าไปบอกคนอื่นว่าคุณยอดเยี่ยม คุณมีความสุขนะ เพราะหัวใจคุณเป็นคนขี้แพ้ ผมอยากจะบอกคุณว่าคุณน่ะคือคนขี้แพ้ หน้าอย่างคุณน่ะคนแพ้ คุณไม่ยอมลุกขึ้นมา คุณไม่ยอมลุกขึ้นมา คุณยอมจำนนต่อชีวิตแล้วหรือ ยอมจำนนต่อโชคชะตาแล้วหรือ คุณปล่อยให้สถานการณ์และคนบางคนมาควบคุมชีวิตคุณแล้วหรือ คุณยอมติดคุกทั้งชีวิตแล้วหรือ ผมบอกคุณว่าถ้ามีคนมาว่าคุณอย่างนี้ว่าไอ้คนขี้แพ้ ไอ้คนขี้แพ้ คุณจะยอมแพ้ไหม คุณจะยอมแพ้ไหม วันนี้คุณชนะคนอื่นมาเยอะแยะ คุณชนะเพื่อนร่วมงานมาเยอะแยะ คุณชนะคนรอบข้างมาก็หลายคน คุณชนะกับลูกค้า โทษครับ คุณชนะกับเพื่อนร่วมงาน คุณชนะกับเพื่อนร่วมชั้นเรียน คุณชนะกับทุกๆคน แต่คุณมันคือไอ้คนขี้แพ้ ไอ้คนขี้แพ้ แพ้ตัวตัวเอง แพ้ต่อหัวใจของคุณเอง ทั้งๆที่หัวใจของคุณบอกว่า ฉันอยากมีความสุข ฉันอยากมีความโชคดี ลุกขึ้นมาสู้สิครับ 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 แต่หัวใจคุณมันแพ้ เพราะคนขี้แพ้ ต่อไปนี้ให้ปรับจูนตัวเองใหม่ ว่าฉันนี่คือผู้ชนะ ฉันเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จ ฉันจะให้กำลังใจฉันทุกวัน ต่อไปนี้ไม่ว่าสถานการณ์อะไร ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ไม่สามารถมาควบคุมฉันได้ เพราะฉันจะควบคุมตัวฉันเอง ฉันจะเป็นนายของฉันเอง ฉันจะบังคับจิตใจของฉันเอง ให้เป็นผู้ชนะ ให้เป็นผู้ที่มีความสุข ให้เป็นคนที่โชคดีตลอดทุกๆวันทุกๆเวลา เรื่องราวเหล่านี้ เมื่อท่านรู้แล้ว สิ่งที่อยากฝากก็คือให้นำไปปฏิบัติ ง่ายๆครับ ทุกครั้งที่คุณรู้สึกท้อ หรือรู้สึกไม่มีกำลังใจ ให้ใช้มือมาแตะที่หน้าอก หัวใจเบาๆว่า ฉันนี่แหละทำอะไรก็สำเร็จ ฉันนี่แหละเป็นคนที่โชคดี ฉันนี่แหละ เป็นที่รักของทุกคน ฉันนี่แหละ จะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จสูงสุดในตระกูลของฉัน ฉันนี่แหละสร้างความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ให้กับตระกูลของฉัน และฉันพร้อมแล้ว ฉันจะเริ่มทำงานเดี๋ยวนี้ ฉันจะเริ่มทำงานเดี๋ยวนี้ ฉันมีพลังเพียงพอที่จะขับเคลื่อนความสุขไปสู่ทุกคนอื่น สุดท้าย ก่อนจากกันสำหรับค่ำคืนนี้ ก่อนที่จะไปดูแลคนอื่น ผมรู้ว่าท่านมีหน้าที่ต้องดูแลคนอีกหลายๆคน แต่ท่านลืมดูแล คนที่ท่านรักที่สุดคือตัวท่านเอง ให้หันกลับมาดูแลตัวเอง บอกรักตัวเอง และกอดรักร่างกายตัวเองว่าฉันรักร่างกายนะ ฉันรักเจ้านะ ฉันจะดูแลเจ้าให้ดีที่สุด บอกกับหัวใจว่าเรานี่แหละเป็นผู้ชนะ เรานี่แหละเป็นผู้ชนะ เราเป็นคนทำอะไรก็สำเร็จนะ ต่อไปนี้เราจะก้าวข้ามความลำบากแล้ว เราจะเป็นนายของตัวเอง เราจะประสบกับความสำเร็จในทุกๆเรื่อง คนอย่างฉัน คนอย่างเราทำอะไรก็สำเร็จ ทำอะไรก็สำเร็จ และทำสำเร็จตลอดเวลา และเราจะมีความสุขและมีความโชคดี นะครับ ฝากไว้สำหรับทุกๆคน ฉะนั้นก่อนนอนคืนนี้ นะครับ ไหว้พระ สวดมนต์ และนั่งสมาธิ ให้นึกจดจำสิ่ง ดีๆ ที่เกิดกับเราตลอดทั้งวัน เราทำความดีอะไรไว้บ้าง เรามีความสุขกับอะไรไว้บ้างในตลอดทั้งหนึ่งวันในวันนี้ นึกถึงสิ่งดีๆไว้ และให้มองในวันพรุ่งนี้ ว่าสิ่งดีๆที่เราได้ทำอยู่จะส่งผลให้เราประสบกับความสุขความโชคดีในวันรุ่งขึ้น เราจะเป็นคนโชคดีตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราจะเป็นคนที่มีความโชคดีตลอดเวลา และทุกๆครั้งที่เราอยู่กับผู้คน ทุกคนก็จะรักฉัน เราจะอยู่อย่างมีความสุข ขอทุกคนโชคดี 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 ขอบคุณมาก ขอบคุณ ขอบคุณ ด้วยใจจริง สวัสดีครับ